ครับพี่น้องครับ กำลังทำงานอยู่กับถึงฝนทั้งแดดครับผม เมื่อยนั่ง <laughs> นั่งเศร้าอย่าบาดก่อนเมื่อย ไปถอนในต้นนี้ครับไปถอนต้นสาบเสือนี่มาเนี่ย นู่นถอนมาตั้งแต่หลักหลักนู่น นู่นตั้งแต่เตลิดหญ้าคาไปนู่น ถอนมาได้ประมาณ ห้าสิบเมตรหรือหกสิบเมตรได้เหนื่อยหยุดก่อน ดูแล้วครับตั้งแต่ติดต้นยูคานู่นมา จนหมดหมดแล้วมาถึงหญ้าคาหญ้าคาถอนไม่ไหว เหนื่อยมันเยอะจัดก็ปล่อยมันไว้ก่อนครับผม กำลังทำงานอยู่ก็รถกำลังปั่นเสร็จฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้กำลังเริ่มปั่นฝนมา ฝนมาขออย่าให้มาแรงเด้อให้ปั่นเสร็จก่อน ถ้ามาแล้วมันก็จะอิเละเคขาเนาะมันก็รถจะติดมั่งอะไรมั่งแล้วก็ เวลา วิ่งไปจะเป็นรอยลึกครับผมให้ให้ พ่นเสร็จก็เด้ออย่าพอเด้อ พ่อพญาแผนให้พ่นเสร็จก่อนเด้อค่อยมาหนักๆเด้อ ถ้ามาก็อย่ามาหนักบ่ได้เม็ดหญ้าผู้ขาที่เน่าบ่เกิดมาก็มาเบาๆ พอเม็ดหญ้าได้เกิดได้ อันนี้ก่อนครับผม เพราะว่า ถ้าฝนตกมากๆนี่ หญ้าก็ไม่เกิดนะครับเหมือนแปลงนั้นน่ะ แปลงที่เขาปลูกเมื่อที่วัน ที่ติดกับแปลงผมเลย เมื่อก่อนเนี่ยเนี่ยที่เป็นโพนเนี่ยนะ ให้ยืนขึ้น เห็นไม่เห็นไหม เนี่ยหญ้ามันเริ่มเขียวแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เขาปั่นไปสองรอบ รอบแรกมันไม่ขึ้นครับเป็นเดือนเลยมันไม่ขึ้น เขาปลูกตั้งแต่เมษานู่น เมษามันไม่ขึ้น พอ พอพฤษภามา พฤษภามาเขาปั่นมาอีกรอบหนึ่งครับผมมันเลยเริ่มขึ้นเนี่ย เม็ดหญ้าตัวแรกมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วฝนมันตกชุกไปช่วงนั้นน่ะ ก็เลยทำให้เม็ดเน่าก็ไม่เกิด แล้วเดือนนี้ก็ฝนก็เยอะมากับเดือนเดือนมิถุนา วันนี้วันที่ห้าสิบห้ามิถุนาครับผม สิบห้ามิถุนา ปีที่ปีที่แล้วมันแรงแต่ปีนี้มันก็ไม่แน่ว่ามิถุนามันจะยังไง แต่ก็น่ะมันก็ไม่แรงแล้วมั้งเพราะว่าทั้งตกทั้งแดดออกมันจะไม่แรงเท่าไหร่ พอขอให้เม็ดหญ้ามันได้ตั้งตัวก่อนงอกขึ้นมานิดหนึ่งก่อน ตกก็ตกไม่แรงเนาะให้เม็ดหญ้ามันงอก แล้ว ก็พอหญ้ามันขึ้นแล้ว ก็ค่อยตก ก็ตกแรงๆ พ่นไปแล้วก็งามเด้พี่น้องมาเนี่ย พ่นไปแล้วก็งามเด้เว้าทั้งไทยเว้าทั้งลาวเด้อ เพราะว่าผู้ขาครับเป็นลูกครึ่งตัว ลูกครึ่ง ขแมร บุรีรัมย์แล้วก็ ลาวบุรีรัมย์แต่ว่าก็พูดภาษากลางด้วย บาทกับยายบ้านตั้งตั้งขแมยายบ้านตั้งซิมยายบ้านตั้งเลี้ยวบาท อ่ากุ้ยยายบ้านเต๊กเต๊ก อ่ากุ้ยยายยายมัน อ่าสดับมันแจ้งอยู่ยายบ้านเต๊กเต๊กยายมันยายมันเจริญเออยายเจริญบ้านตะขแมนะ แล้วก็พูดได้ พูดได้แต่อ่า ไทย อีสาน ไทยเขมร แล้วก็ไทยภาคกลาง ส่วนไทยสวยเนี่ยไทยสวยเนี่ยผม ผมไม่ค่อยคล่องพูดได้แต่บึ้งบลอบึ้งบลอจ้าด้วย อ่าบึ้งบลอจ้าด้วยอะไรได้อะไรกินข้าว เนาะ บึ้งบลอจ้าด้วยประมาณนี้แหละ นอกนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับสวย ถ้าอยู่กับสวยก็จะพูดได้ เพราะว่าผมอยู่กับเขมรอยู่กับอยู่กับลาวนะ ลาวก็เป็นทั้งลาวข้าวเจ้าลาวข้าวเหนียว ลาวข้าวเจ้าก็ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อไปกินข้าวนำกันเด้อลาวลาวข้าวเจ้านะลาวข้าวเหนียวก็ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันนะมันสำเนียงมันต่างกันแต่ว่ามันก็ มานี้ เว้าเว้ากับไปเว้าไป ทั้งเมื่อยทั้งหยังเว้าไปก็ หลงหน้าหลงหลังเด้อพี่น้องเด้อ มันเหนื่อยมันทำงานเหนื่อย ผมใช้งานใช้แรงงานทำงานครับผมไม่ใช่นั่งบนรถไถนั่งบนรถไถก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ผมเคยขับรถไถนั่งไปนานๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะขับรถไถเนี่ย แล้วมันก็เหนื่อยช้ากว่า คนใช้แรงหน่อย เพราะว่าผมเคยขับรถไถขับได้เป็นวันๆมันก็อยู่ได้แต่มันก็ตกเย็นมันก็จะเพลียเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันก็ไม่เพลียเท่า คนที่ใช้แรงทำงานแบบขุดดินหามพวกเนี้ย มันได้วันหนึ่งเหนื่อยพักตั้งหลายรอบนะแต่ว่ารถไถนี่ก็ รถไถนี่ก็ วันหนึ่งก็อาจจะพัก ไม่กี่รอบเนาะถ้าเกิดว่ามันไถไม่นานก็ ไถเสร็จเขาก็ไปพัก เนาะแต่ว่าทำงานอย่างเราเนี่ย วันหนึ่งพอจะ พอจะหมดวันก็ นั่งเศร้าตั้งหลายเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไหนจะมีอะไรเฮ็ดก็ได้ไว้ป่น วางไว้ก่อน แค่นี้ก็ได้ปวดแรงแล้วครับผมเห็ด ใกล้จะแล้วแล้วใกล้จะแล้วแล้ว ใกล้จะได้ชำระเงินแล้วไปกินข้าวแล้ว ก่อนอื่นก็แป๊บนึงครับผม ขอหยุดแป๊บนึงก่อนเด้อ หยุดแป๊บนึงแล้ว คลิปผมมันยาวเกินไปผมหยุดแป๊บนึงก่อน โอเคหยุดก่อนเด้อ สวัสดีครับ